ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว Processor นะครับในรถ Mercedes-Benz นะครับตัวนะครับ เอส สองแปดศูนย์ นะครับตัวนี้ก็นะครับผ่านการใช้งานมาหลายปีแล้วนะครับวันนี้เจ้าตัว Power Amp ตัวนี้นะครับหรือตัวภาคขยายที่มากับเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับก็มีปัญหานะครับเสียงมันบี้ วันนี้เราก็ได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว Processor นะครับเป็นของทางค่าย Alpine นะครับเพื่อทำหน้าที่นะครับมาขยายนะครับแทนเจ้าตัว Power Amp ตัวนี้นะฮะนะครับพร้อมกับนะครับมีระบบนะครับ Processor นะครับมีเจ้าตัว parametric นะครับมี crossover มีตัว time alignment นะครับเพื่อไปทำการวิเคราะห์และประมวลผลนะครับแล้วดูมาตรฐานในการออกแบบติดตั้งทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เห็นนะครับสร้างเพจขึ้นมานะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างเจ้าตัว Processor ครับเวลายึดจะแข็งแรงแน่นหนานะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเรามาดูขั้นตอนในการ setup นะครับนะครับซึ่งในเจ้าตัว Mercedes-Benz ตัวนี้นะครับเราก็ได้ทำการนะครับตรวจสอบนะครับและวิเคราะห์นะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพงนะครับก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมฮะคุณภาพยังดีอยู่เลยนะครับเห็นไหมฮะนะฮะถึงผ่านนะครับอายุการใช้งานมาหลายปีนะครับตัวขอบ surround ครับยังแน่นปึกเลยนะฮะนะฮะวันนี้เราก็ได้ทำการนะครับทำการเช็ค phase เนื่องจากเราได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor ชุดใหม่เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับการทำงานของเจ้าตัว phase ก็มีการคาดคาดเคลื่อน นะครับซึ่งวิศวกรแต่ละท่านนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบของเสียงยนต์นะครับในการออกแบบติดตั้ง system นะครับก็จะมีการปรับ phase เพื่อให้คุณภาพเสียงที่ดีสุดนะครับก็เช่นกันนะครับในเมื่อเราได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor ชุดใหม่เข้าไปนะครับเราก็ต้องมาทำการเช็ค phase นะครับหลังจากที่เราทำการเช็ค phase เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังนะครับคุณภาพนะครับการทำงานเจ้าตัวลำโพงนะครับตัว mid bass และตัว mid high ตัวนี้ครับว่าทำงานให้คุณภาพเสียงละเอียดได้ชัดเจนขนาดไหนครับถึงตัวลำโพงนะครับจะผ่านการใช้งานมาหลายปีก็แล้วแต่นะฮะเดี๋ยวเราทดสอบฟังดูนะครับ ดูครับการถ่ายทอดคุณภาพเสียงนะ นะครับนี่ขนาดยังไม่ได้ทำการ set up เจ้าตัว processor นะครับ
เสียงสวดคาถาภาษา
เห็นไหมครับถ่ายทอดมาได้ละเอียดได้ชัดเจนนะครับเห็นไหมครับเสียงเขาร้องโปร่งใสนะครับนะครับรายละเอียดได้ชัดเจนมากนะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการ นะครับ set up เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังอีกรอบนึงครับ ครับสำหรับเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับตัว เอส สองแปดศูนย์ นี้ครับนอกจากที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor แล้วนะครับเราก็ยังได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบ ปฏิบัติการ Android นะครับนี่คือตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบ ปฏิบัติการ Android นะครับเราก็ได้ทำการถอดเจ้าตัวเก๊ออกมานะครับแล้วก็ทำการนะครับดีไซน์กรอบขึ้นมานะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android ครับดูฮะมีความลงตัวนะครับทันสมัย นะครับรองรับนะครับแอปพลิเคชันต่างๆนะฮะนะครับเราไปที่ Home นะ เดี๋ยวนะฮะ นะครับก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือ Google Map นะฮะเราก็สามารถนะครับ ชมความบันเทิงได้หลากหลาย เห็นนะฮะ นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอ ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android ในรถ Mercedes-Benz คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและเวทีเสียงกันดูนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว Processor นะครับในรถ Mercedes-Benz ตัว เอส สองแปดศูนย์ คันนี้นะครับ ซึ่งตัว Power Amp ของเดิมนะครับ ซึ่งก็มีปัญหานะครับนะครับในตัววงจรนะครับ สัญญาณว่าเสียงมันบี้ วันนี้เราก็ได้ทำการถอดออกมานะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัว Processor เข้าไปในระบบ เพื่อไปทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่ โดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับ อย่างที่เราได้ทำการทดสอบไปก่อนหน้านี้นะครับ และนอกจากนั้นครับใน system นะครับ เราก็ยังได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับแทนเจ้าตัว front เดิมนะครับตัวนี้ก็ผ่านการใช้งานมาหลายปีนะครับ ก็เสื่อมสภาพตามตามกาลเวลานะฮะวันนี้เราได้ทำการออกแบบนะฮะ ดูงานออกแบบที่ทันสมัยนะครับ เหมือนกับกับเจ้าตัวนะครับพวก E-Class พวก X-Class นะครับที่ออกแบบจอมอนิเตอร์นะเป็นจอแนวตั้งเลยนะครับ ดูการออกแบบดีไซน์มีความลงตัวทำให้เจ้าตัว Mercedes-Benz ตัว เอส สองแปดศูนย์ คันนี้นะครับมีความทันสมัย นะครับรองรับนะครับแอปพลิเคชันนะครับได้หลากหลาย นะฮะ วันนี้จอนะครับ นะครับซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับเราใช้ของ เอ ที ไอ ตัวนี้นะครับ การลื่นไหลดีมากๆนะครับ มีความเสถียรสูง ครับเราก็กดนะครับเข้าไปนะครับก็มีแอปพลิเคชันต่างๆ นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำการทดสอบนะครับ การฟังเพลงจากทางแอปนะครับทาง YouTube นะครับแล้วนอกจากนั้นครับตัวนี้ก็เป็นเจ้าตัวโปรแกรมนะครับที่เราได้ทำการ setup นะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพงในชุดหน้า แล้วก็ลำโพงสามทาง นะครับ ชุดหน้าชุดหลัง นะครับเราพร้อมกับมีการปรับ phase นะฮะตัวนี้นะฮะก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบ ครับฟังสัก track หนึ่งนะฮะ นะครับว่าเจ้าตัวลำโพงเดิมๆที่ผ่านการใช้งานมาหลายปีแล้วเนี่ยมันให้คุณภาพเสียงและรายละเอียดได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
If you're down and out and you hurt real good, come on over To the place I work. In all your loneliness, I'll try to soothe. I'll play the blues for you. Don't be afraid. Come on in. You might run across some of your old friends.
ครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ นะครับ เราได้ทำการนะครับฟื้นฟูนะครับ เจ้าตัวลำโพงนะครับ ซึ่งผ่านอายุการใช้งานมาหลายสิบปีนะครับ ให้มีคุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end โดยการติดตั้งเจ้าตัว Processor เข้าไปทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับ พร้อมกับติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ให้รองรับการเล่นนะครับแอปพลิเคชันต่างๆ ครับแล้วดูครับการออกแบบที่ทันสมัยนะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับ และก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ รวมทั้งขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว Processor รถ Mercedes-Benz ตัว เอส สองแปดศูนย์ คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ อยากจะได้จอนะครับที่มีความทันสมัยรองรับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ก็สามารถนำรถไปทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบนะครับ เราก็ทำการนะครับให้คำปรึกษานะครับ ว่ารถเรารูปแบบนี้เราควรจะติดตั้งนะครับ ระบบระบบแบบไหน ติดตั้งจอในแบบไหนนะครับ ให้มีความลงตัวครับมีความกลมกลืนนะครับ มองภาพลักษณ์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับ และก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android รถ Mercedes-Benz คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะนำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ